ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะพี่ฝนนะ
ดีใจจังเลยเราจะได้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวอะไรตอนนี้เพกอยู่ในไร่ของคุณปู่
จริงด้วยที่นี่ก็เที่ยวได้เหมือนกันธรรมชาติทั้งนั้นแหละ
ที่สำคัญเลยตอนนี้พี่เอกจะต้องมาช่วยงานคุณปู่ทำไร่
<laughs> โอ้โห ตอนนี้เรามาช่วยคุณปู่ปลูกเมล็ดพันธุ์พืชเขาจะได้เจริญเติบโต
ใช่แล้วล่ะหน้าร้อนแบบนี้ชอบจังเลยได้หยุดหลายเดือนแล้วก็มาเที่ยวที่ไร่แบบนี้นะพี่ฝนนะ
ถูกต้องถูกต้องเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์พืชงอกขึ้นมา
อยากรู้จังเลยว่าวันนี้เพกจะปลูกพืชอะไรได้บ้างเนี่ย
แต่ว่าฤดูนี้เป็นหน้าร้อนจะปลูกขึ้นเหรอ
ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าที่นี่นะมีน้ำอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญดินก็ดีมากๆด้วย
จริงด้วยพืชต้องการน้ำนี่นา
แถมมีแสงแดดออกแบบนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ได้ผลผลิตไปขายแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
กำลังปลูกข้าวสาลี
ปลูกข้าวสาลีเหรอ
เขาเขียนว่าอย่างนั้นนะข้าวสาลี
ตอนนี้เราจะต้องรดน้ำแล้วล่ะเมล็ดพันธุ์กำลังงอกขึ้นมา
ว่าแต่ว่าไม่ได้มานานน้ำอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในบ่อน้ำ
ไหนบ่อน้ำอ่ะ
บ่อน้ำอยู่ข้างๆนั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอ๋อไม่ต้องไปบ่อน้ำที่นี่หยิบฝักบัวมาลดเลย
จริงด้วยเรามีถังน้ำรดน้ำต้นไม้ได้เลยนี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วฝักบัวเนี่ยจะลดน้ำพอเหรอเนี่ย
น่าจะพอนะปุ๊กปิ๊กเพราะว่าแปลงเรายังไม่ได้กว้างขวางมากนะ
ใช่แล้วอีกอย่างนะสำหรับที่นี่แล้วฝักบัวเนี่ยไม่ต้องไปตักน้ำลดอย่างเดียว
สุดยอดไปเลยดีนะอยู่ในเกม
ฝักบัวไม่มีวันหมด
ถ้าอยู่ในชีวิตจริงนี่เราจะต้องไปตักน้ำมาก่อน
ดูนั่นสิงอกขึ้นมาแล้ว
ว้าวงอกขึ้นมาแป๊บเดียวละ
เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะนะ
จริงเหรอนี่เราเข้ามาเล่นกันแค่สองนาทีดูเหมือนกับว่าเมล็ดพันธุ์เขาจะเจริญงอกงาม
ดูนี่
<laughs> ดูก่อนเขาจะโตเร็วเกินไปไหม
ไม่ได้โตแค่แปลงเดียวนะพี่ฝนดูข้างๆนั่นดิ
ดีแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็เก็บเกี่ยวกันได้แหละ
ยังไม่ได้ต้องออกเขาเรียกว่าอะไรนะรวงข้าวสีทองออกมาก่อน
จริงด้วยแฮะ
ตรงนี้ นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ได้มานานอ๋อนี่ไงกล่องสำหรับตั้งราคาขาย
มีกล่องตั้งราคาขายเหรอ
กล่องรับซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนี่ก็น่าจะเป็น โรงของวัวใช่ไหม
หมายความว่าไง
เป็นบ้านของคุณวัวแต่เรา
เขาเรียกว่าคอกวัว
เรายังไม่มีวัวไง
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องนี่เลยนำเมล็ดข้าวสาลีไปขายก่อนนี่
นี่ก็โตพอจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะพี่ฝน
ใช่เขาบอกว่าให้เราเก็บเกี่ยวได้แล้ว
หว่านไปหนึ่งแปลงใช้หนึ่งเมล็ดแต่ว่าเก็บได้ห้าเมล็ดด้วยกัน
แบบนี้ดีจังเลย
ดีนะได้ต้องห้าเท่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถนำไปขายได้แล้ว
ยี่สิบ ห้า ได้มายี่สิบห้าเมล็ดพี่ฝนดูดิ
น่าจะไม่พอ
จริงๆแล้วก็ไม่พอ เรานำ ยี่สิบห้า เมล็ดเนี่ย ไปขายเลยแล้วกันนะ
ความจริงแล้วข้าวสาลีนี่เขานับจำนวนไม่ได้นะ
เขาน่าจะนับเป็นกิโลละมั้ง
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ มาเลยนำมาขายได้เท่าไหร่
ขายได้ทั้งหมด สองร้อย กับอีก ห้าสิบ รวมกับเงินเดิมที่ผ่าน quest ด้วยเลยกลายเป็นพันกับห้าสิบเนี่ย
โหแบบนี้เราซื้อ เราซื้อคอกวัวได้แล้วนี่นา
คอกวัวมีอยู่แล้วแต่ไม่มีวัว
ไม่มีวัวอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เขาบอกให้วิ่งไปที่ตรงกลางของเมืองนะ
เราไม่มีรถเหรอ
ไม่มีรถเราต้องวิ่งเอาพี่ฝน นี่นี่นี่ดูนี่
ไปไหนอ่ะ
นี่คือร้านขายเมล็ดพันธุ์
จริงด้วย เขาเขียนบอกเลยนะเนี่ยว่าเป็นร้านขายเมล็ดพันธุ์แล้วก็สิ่งอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ก่อนอื่นเลย ขอดูก่อนว่ามีเมล็ดพันธุ์อะไรที่เหมาะกับพวกเราบ้างนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่จะมีเมล็ดพันธุ์หลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไร
อันนี้คือขาย ขายของครับ อ๋อมีนี่ไง มีแครอทด้วยพี่ฝน
มีแครอทเหรอ
ตังเรามีเยอะ เพราะฉะนั้นเพจก็จะซื้อ ห้าชุดแล้วกัน
อ๋อ รู้แล้วเมล็ดพันธุ์ที่เขาบอกเขาบอกว่าให้เราเลือกซื้อได้ตามใจ
อืม แล้วก็ซื้อนี่เลย อีก ห้าชุด
มีแครอทด้วยดี
ดีๆ มีแครอท ถ้ามีแครอทแล้วก็เราน่าจะปลูกได้เงินเยอะมากกว่าข้าวสาลีนะ
มีมันฝรั่งไหม
น่าจะมีแต่ว่าน่าจะยังไปไม่ถึงในวันนี้หรอก
มีมันฝรั่งแล้วก็น่าจะต้องมีอย่างอื่นนะ อย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรนะ อืม สตรอเบอรี่
ไม่มีเมื่อกี้เพจเห็นบีทรูทอยู่ แล้วก็เขาบอกว่าให้มาหา blacksmith
หมายความว่าไง
นี่คือช่างหลอมเหล็กทำพวกเครื่องมืออะ
อ๋อ ทำพวกเครื่องมืออย่างเช่นที่ขุดใช่ไหม
<laughs> เป็นพันเลย <laughs> ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอแล้ว
ตังค์ตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ
ใช่ ตังค์ไม่พอแล้วเดี๋ยวมาใหม่
แล้วเขาให้ไปที่ไหนต่อเนี่ย
ให้กลับบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยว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  ท่าทางจะเป็นเหมือนกับที่ตกแต่งบ้านนะ วิ่ง
ให้เรากลับบ้านไหม
ต้องวิ่งไปก่อนพี่ฝน
ร้านขายเฟอร์นิเจอร์เหรอ
เขาบอกว่านี่คือร้านช่างไม้ประจำเมือง
ร้านช่างไม้ ด้านในจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับช่างไม้เข้าใจแล้วมีเลื่อยด้วย
สวัสดีครับที่นี่เรามีการอัปเกรดแล้วก็ตกแต่งบ้านช่องรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ
อย่าบอกนะว่า มีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตกแต่งบ้านนี่ไงเปลี่ยนหลังคาเลย
หลังคาห้าร้อยเลยนะพี่ฝน
เปลี่ยนหลังคาเลยพวกเรา
ไม่ไหวไม่ไหว
หลังคาสีแดง
ก่อนอื่นเลยพี่เอกจะต้องทำการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาเมื่อกี้ก่อน
ทำไมเราไม่ปลูกเมล็ดพันธุ์ตอนเช้า
ปลูกกลางคืนนี่แหละรีบใช้ตังค์
รีบใช้ตังค์
ที่สำคัญโตขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้
อยากจะบอกว่าตอนนี้เรามีข้าวสาลีอย่างเยอะนำไปขายจะต้องได้ราคาดี
แล้วที่สำคัญนะตอนที่พี่เอกกำลังขุดแล้วก็ปลูกข้าว เหมือนจะมีตังขึ้นมาด้วย แปลงละห้าเหรียญ
มีตังเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ
ใช่ ขึ้นมาเองเลยห้าเหรียญ แล้วคราวนี้ปลูกไปสิบกว่าแปลง ก็ได้มาประมาณเกือบร้อยเหรียญเลยพี่ฝน
มี level up ด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ level up แล้วพี่เอกก็จะทำการขาย อ้าว ยังไงเนี่ย ทำไมขายไม่ได้อะ
รวมร่างไม่ได้เหรอ
อ๋อ ต้องเลือกทั้งหมดแล้วก็ขายไปเลย
ใช่ ต้องเลือกรวมทั้งหมดแล้วก็นำไปขาย
โอเค ขายมาก็จะได้ตังค์จำนวนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะมาที่นี่
มาที่ร้านขาย อาหารเหรอ
ใช่ แต่ว่าพี่เอกจะมาซื้อน้องไก่
อ๋อที่นี่มีร้านขายอาหารของน้องไก่น้องวัวด้วย
เอ่อ ตอนนี้จะมีน้องไก่แล้วก็มีน้องเป็ด แต่ว่าพี่เอกซื้อได้แค่น้องไก่เท่านั้น
ไม่เป็นไร มาเร็วเข้าอู้ชื่อน่ารักจังเลย
น้องไก่ชื่อว่าเวนดี้
น่ารักมากเลย
อย่าลืมซื้ออาหารไก่ด้วย
ใช่ ต้องมีอาหารไก่ไม่งั้นเขาไม่มีข้าวกิน
ซื้อไปสักสิบแล้วกันนะ
สิบกิโลเหรอ
สิบกิโลน่าจะพอพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน น้องไก่แค่คนเดียว ซื้อไปทำไมตั้งเยอะ
เอา น้องไก่เขาก็ต้องกินเยอะดินี่มาถึงแล้ว
นี่ไง ที่นี่คือบ้านของคุณน้องไก่
เขามาส่งไก่ ตอนไหนเนี่ย
นี่ไง มาแล้วน่ารักจัง
เวนดี้ได้ไข่มาแล้วหนึ่งใบพี่ฝน
ทำไมก็ออกไข่แล้วจังเลยแบบนี้ดีจังวันนี้เราจะมีไข่กินวันละฟอง
ใช่แต่ว่าตังค์ไม่พอนี่ ตอนนี้พี่เอกซื้อบีทรูทมาเพิ่มด้วยนะ
ทำไมใช้ค้อนน่ะ
ค้อนที่ไหน นั่นคือจอบ
จอบเหรอ
นั่นจอบมองให้เป็นจอบทุกคน
ปกติแล้วเราจะต้องใช้จอบ แต่นั่นมันค้อนไม่ใช่เหรอ
จอบนี่ไงจอบเป็นเปล่าโค้งนิดนึงด้วยเห็นเปล่า
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
อืมเป็นจอบเขาเรียกจอบถากจอบถาก
เข้าใจแล้วตอนนี้เรามีแปลงผักเยอะ
แต่เขาบอกว่าให้เพกไปซื้อคุณวัว แต่ว่าคุณวัวต้องใช้ตังค์ต้อง สามพัน
เราไม่มีตังค์อ่ะ
ปลูกพืชสิครับ
ต้องปลูกพืชก่อนใช่ไหมครับ
นี่ไงครับ ปลูกพืชไปปลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาละ
นี่ไงงอกออกมาแล้ว
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ
เรายังไม่ได้รดน้ำต้นไม้
พี่เอกรดน้ำไปแล้วพี่ฝน แต่นี่มัน มันจะหมดวันแล้วนะเนี่ย
เมล็ดพันธุ์นี่เขาโตช้าหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ เพราะว่าตอนเพกปลูกข้าวอ่ะ โตไวมากเลย
นี่คือเมล็ดพันธุ์ อ๋อ นั่น บีทรูทมีแครอทอ่ะ
ใช่ มีแครอทที่ปลูกขึ้นมาก่อน แล้วก็บีทรูทกำลังโตขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ได้ตังอะไรมา
ไม่ ไม่ใช่ได้ตังค์ พี่เอกจะต้องเดินไปด้านข้าง แล้วก็ซื้อที่เพิ่มน่ะ ห้าพัน
อ๋อ ต้องซื้อที่เพิ่มเหรอ
ใช่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์ อีกอย่างต้องเก็บตังค์ไปซื้อคุณน้องวัวมาด้วย
อยากจะบอกว่าแครอทน่ากินจังบีทรูทก็สีสวย
แล้วก็ประมาณว่าน่าจะซื้อได้คุณวัวหนึ่งโต
ไม่เป็นไรตอนนี้เราเก็บผักไปขายก่อน อยากจะบอกว่าตอนนี้มีผักอย่างเยอะกินดีมีประโยชน์นะผักเนี่ย
บีทรูทนี่จะได้ราคาดีขนาดไหนกันนะ
น่าจะได้ราคาดีกว่าแครอทนะเพราะว่าปลูกยากอ่ะ
อืมจริงด้วย อ้าว เกิดอะไรขึ้น
หมดแล้วเปล่าเต็ม
อ๋อ เต็มเต็มต้องไปขายก่อน นี่เราก็มาขายตรงนี้พี่ฝน ทั้งหมดได้เงินเท่าไหร่กันนะ
ได้ราคาดีไหม
สี่พันสี่
ว้าแบบนี้เก็บไปขายให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ต้องเก็บให้หมดก่อนแล้วค่อยไปซื้อคุณวัวมาทีเดียว
น่าจะได้ห้าพันแล้วล่ะ
เราจะมีคุณวัวมาเลี้ยงที่สวนของเราแล้วนะพี่ฝนนะ
ดีใจด้วยนะ
ถ้าเป็นคุณวัวแล้วก็เราก็จะมีนมกินด้วย
ใช่ตอนนี้ขายได้ราคาดีมากเลยขายดีเพราะบีทรูทแน่ๆเลย
นี่ตอนนี้พี่เอกซื้อคุณวัวแล้วเขากำลังไปส่งคุณวัวแต่ก่อนจะกลับบ้านพี่เอกจะแวะไปที่นี่ก่อน
เราจะต้องไปซื้ออาหารด้วยป่ะ
พี่เอกคิดว่าจะไปหา ไปหาที่นี่พี่ฝน
ที่นี่คืออะไร
นี่ไงคุณแบ็กสมิธอ่ะ
ที่อัปเกรดอุปกรณ์ทางการเกษตรเหรอ
จะมาซื้อนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องรีดนมวัว
จริงด้วยแบบนี้มีคุณวัวอยู่ที่บ้านก็อุ่นใจแล้วล่ะ
เรามีไก่ที่ออกไข่ทุกวันแล้วก็มีวัวด้วยนะ
ใช่แบบนี้เราก็จะมีความสุขสนุกสนานนี่คุณวัวน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยคุณวัวชื่อว่าอีธาน
น่ารักมาก
เขาเข้าไปในนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกต้องเอาอาหารให้เขาก่อน
เขากินอะไรเป็นอาหารน่ะ
ซื้อฟางมาทั้งหมดยี่สิบมัด
เข้าใจแล้วที่เราปลูกข้าวไปเขาก็กินใช่ไหมฟางข้าว
ใช่แต่ว่าฟางข้าวเราไม่อยู่กับเราอะ
เราไปขายหมดแล้วเหรอ
เราไปขายหมดไง
คราวหน้าเราจะต้องแบ่งเก็บไว้ให้คุณวัวเขากินมั่งนะคุณไก่เขาก็กินเมล็ดพืชได้นะ
ได้ได้ได้นี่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 ขอซื้อคุณไก่เพิ่มหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
คุณไก่คุณไก่นี่หนึ่งพันเลยอะ
นี่คุณไก่คนต่อไปเขาจะชื่ออะไร
คุณไก่ชื่อโดมินิก
<laughs> น่ารักจัง
ดอมนั่นนายเหรอ
มาเร็วเข้ารีบกลับบ้านกันเถอะ
อืม นี่ซื้อไปเผื่อด้วยยี่สิบกิโล
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในฟาร์มของเราก็มีทั้งอาหารแล้วก็พืชผักผลไม้เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนคุณวัวอะรู้แล้ว เช้ามืดแบบนี้เราจะต้องรีดนมวัวเก็บไว้
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะรีดนมวัวก่อน ได้มาแล้วพี่ฝน
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะลองนำไปขายดูว่าหนึ่งขวดได้ตังค์เท่าไหร่
เรานำไปขายได้จริงใช่เปล่า
นี่ไง ไข่ไก่ อ๋อนมวัวได้ร้อยห้าสิบ ไข่ไก่สามใบได้อีกร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยเลยนะ
แบบนี้ดีจังเลยถ้าอย่างงั้นปิดเทอมนี้เราก็มาช่วยคุณปู่ของเราทำฟาร์มกันดีกว่า
ดีมากเลย แต่ว่าตอนนี้ง่วงนอนแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูที่บ้านแล้วพี่เอกจะเข้านอนก่อน
นี่ไงบ้านของพี่ฝนเอง
นี่บ้านพี่เอกบ้านพี่ฝนอยู่อีกหลังหนึ่ง
ฮะนี่บ้านพี่เอกเหรอ
นี่บ้านพี่เอก เอาละ ราตรีสวัสดิ์พี่ฝน
จริงด้วยนี่ที่นอนสีเขียวนี่นะ
ใช่ ของพี่ฝนสีแดง เถอะไปอีกหนึ่งหลังอ่ะ
เธอไปหนึ่งหลังเหรอ
งั้นไปก่อนนะพี่ฝน
อาโชคดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า